สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับปู่ครัวขึ้นราอีกแล้วนะครับ วันนี้ปู่ก็อยู่ที่ร้านก๋วยจั๊บแวะเดี๋ยวเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ปู่จะมารีวิว ทำนะครับครั้งที่แล้วนะปู่ได้ทำไวๆก๋วยจั๊บไปแล้วนะครับ แล้วก็มาม่าก๋วยจั๊บไปแล้วเดี๋ยววันนี้ปู่จะมาลองยำยำนะครับ อันนี้เป็นยำยำจัมโบ้รสหมูสับนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันที่ว่า ยำยำก๋วยจั๊บนั้นรสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ รูปร่างหน้าตาจะออกมาสีสันสวยงามขนาดไหนนะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ปู่ที่จะมาลองยำยำนะครับ ไปครับ ไป ชมพร้อมปู่กันเลยนะครับ ไปเลยครับ เริ่มโดยการ ตัดซองยำยำเลยนะครับ นี่ครับเส้นยำยำออกมานะครับ รู้สึกว่าเส้นยำยำนั้นจะออกสีเหลืองนวลนะครับ สีสันสีเหลืองนวลน่ากินนะครับ ใส่หม้อกันไปเลยครับ ฟึบลงไป รอสักพักหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ปู่ก็เอาถั่วงอกใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ คนเขย่านะครับ ให้เส้นแตกนะครับ ปู่จะลวกแป๊บเดียวนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บลงไปนะครับ รู้สึกจะสีสันนะครับ จะออกสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็คือเครื่องปรุงของ ที่แถมมานะครับ ของยำยำนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำมันเจียว จากนั้นเราก็เอาเครื่องปรุงที่แถมมาจากในซองนะครับ เทใส่ลงไปเลยนะครับ เพิ่มเข้าไป มีพริกป่นนะครับ แล้วก็มีเครื่องปรุง แล้วก็เติมตามด้วยน้ำมันเจียว น้ำมันเจียวของยำยำนั้นจะเหมือนสีเข้มนิดนึงนะครับ นะครับท่านผู้ชมครับดูครับ สีเข้มนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เอาเครื่องเคียงนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ไก่ฉีก แล้วก็อันนี้นะครับหนังไก่นะครับอันนี้ไม่มีปอดมีหนังไก่แต่ปู่ไม่เอานะครับปู่ไม่ชอบกินหนังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคั่วนะครับคั่วปอด หนึ่งชิ้นแล้วก็มี ไส้นิดหน่อย ครับ เพราะปู่ไม่ค่อยชอบกินเยอะนะครับพวกเครื่องเคียง ไข่นะครับ หยิบมาลูกที่เคเลที่สุดนะครับอันนี้รู้สึกจะ ไข่แดงหายนะครับ หลุดออกมาเลยนะครับอันนี้ สำหรับเก็บไว้กินเองนะครับเพราะว่าไข่มันไม่สวย แล้วก็จากนั้นก็ตัก เลือดมานะครับ ก้อนหนึ่ง เพิ่มสีสันหน้าตานะครับปึ๊บลงไป แล้วก็ผักชี ก้อนหนึ่งนะครับแล้วก็มากระเทียมเจียวนะครับอันนี้จะไม่มีผงชูรสนะครับ ก๋วยจั๊บร้านนี้ก๋วยจั๊บแวะเดี๋ยวนะครับจะไม่มีผงชูรสให้เติมนะครับ จากนั้นเราก็เอาน้ำ พะโล้น้ำซุปนี่นะครับราดลงไปให้ท่วมนะครับ นี่ครับ ฟืบลงไป รูปร่างสีสันหน้าตาก็น่ากินใช้ได้นะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ กากหมูทรงเครื่องนะครับสูตรเด็ดจากที่ร้าน ก๋วยจั๊บแวะเดี๋ยวเลยนะครับเปิบลงไปนะครับ นี่ครับ จากนั้นเราก็ ไปแล้วครับไปปรุงแล้วนะครับ ปู่นั้นก็จะแค่ใส่ น้ำพริกเผาผัดอย่างเดียวนะครับเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าปู่จะไม่ค่อยกินเผ็ดนะครับเพราะว่าอายุเยอะแล้วมันก็จะกินแล้วปวดท้องนะครับ ตามด้วยพริกไทย หลังจากนั้นเราก็หยิบช้อนมาคนได้เลยนะครับ คนไปเลยครับปึ๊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 บ ให้เข้ากันนะครับ ตะเกียบพร้อมทานนะครับไปครับเราไปชิมด้วยกันเลยนะครับว่ารสชาติจะ ออกมาแบบไหนนะครับนี่ครับปู่จะหนีบเส้นให้ดูนะครับนี่เป็นไงครับ สีเหลืองนวลเลยนะครับ เหนียวนุ่มนะครับ รสชาติของยำยำรสหมูสับก๋วยจั๊บนะครับ เส้นยำยำจะเหนียวนุ่ม อันนี้จะเหนียวนุ่มมากนะครับ ขนาดหมูลวกแป๊บเดียว แต่ว่า ออกเค็มนะครับออกเค็มเหมือนกับไวๆแต่เส้นจะเหนียวนุ่มกว่า เพราะฉะนั้น ยำยำก๋วยจั๊บนั้น กินอร่อยกว่าไวๆครับ ก็อยากให้ผู้ชมได้ลองชิมดูนะครับ แต่จะเค็มกว่าไวๆนะครับเนี่ยครับพอกินได้นะครับ ไว้เที่ยวหน้านะครับแล้วจะมารีวิวเส้นต่อไปกันเลยนะครับ ว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับกินไหม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา